อ่ะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ Channel WELOVE TV ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่นะครับ ก็คือโทรโข่งแห่งชัยชนะคริสตัลนะครับ แล้วก็ค้อนของนักรบผู้กล้านะครับ ค้อนของนักรบผู้กล้านะครับ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เมื่อเขาเมื่อจุดเมื่อวิ่งเข้าสตาร์ทแล้วนะครับ จะได้สร้างแลนด์มาร์กนะครับ แล้วก็โทรโข่งคริสตัลนะครับ ก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเมื่อซื้อเมืองเราได้ victory นะครับ จะได้ทอยต่อนะครับ แจ้งเตือน victory นะครับ จะได้ทอยต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาลองดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็เล่นเป็น จี Hero นะครับ วันนี้เล่นเป็นสายสร้างเมืองนะ แล้วก็คงจะเล่นเป็นด่าน basic เลยนะครับ ด่านมาตรฐานนะ ก็คือด่านไทยนะครับ มาลองดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะไม่รู้ว่าเสียงเกมจะดังหรือจะเบาไปหรือเปล่านะอ๋อเมื่อกี้ได้ทางฟ้าแล้วกดทำไมนี่ <laughs> เพี้ยนเพี้ยนนะครับช่วงนี้ ไม่เป็นไรครับ ไปเลยครับเขาใช้ไวอาริสซะด้วยนะครับ มีจี้เล็บอีกต่างหากนะครับทอยสิบดูแล้วกันครับ อืม สิบ แล้วก็สิบสองแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรครับ สิบเอ็ดก็สิบเอ็ดครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทอยได้สิบเอ็ดนะครับ จะได้ดูจี้ใหม่นะครับ ว่าจะออกไหมครับ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าสูงนะครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่า อืม ทอยสิบเอ็ดได้แปดนะครับ ไม่เป็นไร ลองสามแล้วกันนะ กดขี้เลย โอเค ออก นี่ครับ จี้ออกแล้วครับ ก็สามารถสร้างแลนด์มาร์กได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่คำนึงว่าเราจะสร้างสองหลังหรือสามหลังนะครับ ผมก็ต้องสร้างดักเขาไว้ครับ อืม ข้างบนนี้น่ากลัวมากเลยนะ เดี๋ยวลองเบิ้ลไปดีจะได้ไหม อืม เอาไงดีล่ะ เก้านะ มั่วๆ เก้าได้หกนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นพวกทอยไม่ตรงเกรดนะ ก็ใครได้เห็นว่าไม่ตรงก็อย่ามาด่าผมนะ เพราะผมไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้นะครับ <laughs> อืม ไปสิบสองแล้วกันครับ ยาวๆ สิบสองได้สี่ครับ โอเค อย่างนั้นก็ได้เกาะนะครับ แบบนี้น่ากลัวแล้วครับ ผมขอทอยสิบไปบินด่วนได้ไหม โอเค เนี่ยครับ ต้องตัดแล้วครับข้างบน ตัดนี่ดีกว่า ค่อยๆไป โอเคครับ อืม ความสามารถผมออกนะ เสียว่าโชคดีไปครับ คราวนี้ผมก็ไปตรงนู้นดีกว่า กันกันเลยครับ ไปสร้างดูนะ อืม จี้ไม่ออกครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ออกนะเนี่ย ผมว่า <laughs> เออ น่าจะโดนบังคับแพ้มั้งฮะ โอกาสมีต้องเยอะนะ แต่ไม่ออกเลยนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาลองกันใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับ ลองใหม่นะ ผลแพ้ชนะช่างมัน วันนี้มาลองจี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะอืม อันตรายแล้วครับ สอง สี่ หก ได้หมดครับ ได้แปด โอ้พระเจ้า อยากได้ อยากได้ห้านะครับ ทอยห้า ลองดูนะครับ สองห้า ได้เจ็ดครับ เริ่มมั่วแล้วครับ โดนแล้วครับ ผมว่าผมไปดีกว่านะ ผมกลัวตรงเนี้ย อ๋อ เสียดายครับ ไม่ ไม่เบิ้ลนะ อยากได้สิบสอง อืม ต้องพยายามเอาสิบเอ็ดนะครับแบบนี้ เขาเบิ้ลมาแล้ว ใครจะได้เดินถอยหลังนะครับ มาดูกันฮะ โอเคครับ อืม ต้องถอยให้ได้แปดนะ กดคู่ไปเอาแปด ได้สิบอะ เสียดาย ผมว่าลงดีกว่า ต้องกันเขาแล้วแบบนี้ ไม่ได้ โอเค จี้ออกครับ จัดไปครับ อืม เต็มเต็มครับแบบนี้ โอ้ยโชคดีครับ โอ้ ติดคุก ไม่นะ <laughs> ว้าย โดนแล้วครับแบบนี้ เกมบังคับแพ้ป่ะครับ ออกมาได้เก้าก็ยังดีนะผมนะ ห้าเก้าเงี้ย ห้าหรือเก้าก็ได้ได้หมด เขาน่ากลัวแล้วครับ โอเคครับ ได้เก้ายังดีครับ ขอเบิ้ลสองแล้วกันนะครับ ถ้าออก โอ้ย ได้สี่ ห้าก็ได้ครับ ห้าหรือสองได้หมด โอเค ได้สองนะ สาม สามสี่ โอเคได้สามด้วยครับ โอเคครับ อาจจะกระตุกสักหน่อยนะครับ สามห้านะ ถ้าสามก็ลุ้นโทรโข่งครับ สามห้าได้เจ็ดครับ เวรกรรมฮะ แบบนี้ งามแล้วครับ งามไส้แล้วครับ ต้องไปตัดแล้วครับ โอ้ย ได้สิบนะครับ แย่แล้วครับ เอ่อ เอาไงนี้เบิ้ลสองแล้วกัน โอเคออก โอ้ย ลองวัดดูนะครับ เผื่อออกนะครับ มาลุ้นโทรโข่งครับออกหรือเปล่านะครับ โอเค สองห้าได้หมดนะ ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส โอเคครับ จบครับแบบนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะ ก็เพื่อนพอดีเครื่องกระตุกนะครับ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวยังไงก็ ถ้าถ้าผมหาของทำทำอีเวนต์ได้นะครับ ก็อาจจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ก็ฝากอ่าลืมนะครับ ฝากติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ